さあそのと踊れや踊れ波までなると鳴らせ。
We've got inbound. Enemy reinforcements coming down from due north. Flashing mercenary I F Fs. Green light to engage.
ตามไม่ทันเลยอ่ะโหเครื่องโคตรแรง
flare เยอะปะ
ต้องรอมันรอรอมันกลับมา
ได้ได้ flare เยอะปะ
เยอะเยอะเยอะ flare เยอะ flare เยอะ
สัตว์กูให้มันไปสามลูกก็เนี่ยไอ้เหี้ย
flare เยอะ flare เยอะ flare เยอะประมาณประมาณมียี่สิบสามตัว top อะ
มาละ
เอ็ม แอล ดี
ตัดแม่งว่า
เยอะ flare เยอะ
เชี่ยแม่งตาม flare ด้วย
เดี๋ยวละ
กูรอปืนก่อน
เพราะคุณนักรักคุณหนาเอาเจ็ดเอฟไปแดกไอ้สัตว์
ตายเถอะมึงอะไอ้เชี่ยแม่ ไม่ได้ละเหลือสุดท้ายละ
<laughs>
เราสั่งลุมยิงมันลุมยิงมันเลย
อ่า
กูกูมาช่วยแล้วกูมาช่วยแล้วเดี๋ยวกูจัดการก่อน
โอเค กูหมดแล้วนะกูต้องปืนแล้วนะกูหมดแล้ว
เอาดิเอาดิ
ยังไม่หมดอีกเหรอ
เอาดิเอาดิ
ไอ้เหี้ยยังไม่หมดอีกเหรอหมดแล้ว
กูแฟนทอมไปน้อง
เหลือกี่ลูกอะ
กูหมดแล้วกูหมดแล้วแต่มันน่าจะใกล้หมดแล้วเหมือนกันนะสัก
กู กูหมดแล้วกูกูยิงไม่หมดแล้ว
นะสัก turn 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 มึงอะ
แม่งหลบปืนกู
เอามันหมุนมันหมุนมันช้ามันช้ามันช้า turn กับแข่งกับมันอยู่ turn ไม่ทันว่ะ มันเสีย speed เยอะนะสักถ้าเอาได้เอามาเลย สวยแล้วสวยสวยสวย เอาอีกเอาอีกเอาอีก เอามันเอามันเนี่ยเอาให้หมดเลยกระสุนน่ะ
เฮ้ย
ลักโอ้
สวย
ก็เห็น Ace Combat ภาคห้ามันรู้จักอย่างนั้นเลยอะ ไอ้เหี้ยโดนได้ไงวะ
พี่เข้าวะวะ
หลังกูมีเรดาร์หลังกูมีเรดาร์เจะได้
ล่วงแล้วแม่กูล่วงแล้ว
อ๋อ
ว้าว
Radar lock, take him down.
Alert.
Operation complete.
เราไม่รู้ มันมามันมีไอยี่สิบเจ็ดนะครับ
ยิงปืนก่อนจากมึงอ่ะ
สัตว์เด้
ไอ้ไม่ใช่ไม่ต่ออแฟร์
มึงเธอไปกับมันนั่นแต่ แต่มันเร็วกว่า
Good zone.
เอาถูก
เออมีสายสวย
ฟอกทูฟอกทูฟอก
แม่งเอ้ย
โอ้ยสวยเลย
ตัว
You're on the money.
อ้าว
เอ้ย
อ่า
อ้าวอ้าว
มีคนบินสูงอ่ะ
ไม่มีใครเข้ามือเลยเหรอ
บินสูงเต็มเลย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอฟห้าเอฟห้าสองลำแล้ว
ลบกันลบกัน
อ่ารับทราบ เอฟ แปด ยู
เอฟแปด
กูได้ F กูได้ เอฟ ห้า
Good tone, good tone.
เฮ้ยโอ้โหไม่เลี้ยวแน่ไม่เลี้ยวแน่อย่างเงี้ย
หน้ามือแล้วสิ
ออกสู้ ได้ออกสู้
สวยแล้วสัก
ฟ็อกทู
โอ้โหตัวสั่งแม่ง
เจ
ไปก่อนดีกว่า
เจเอเจ็ดอีระวังเอเจ็ดดิ
ฟ็อกทู
อ๋อไอเจ็ดไอตัวหน้าตาคล้ายครูเซเดอร์ใช่ป่ะ
เอาคิดเข้าคิดเข้าคิดเข้าได้
เอออน คนละตัวกัน
มาไม่ใช่คนละตัว
สัตว์เอ้ย
เอเนจีมึงน้อยมากต้มสักระวัง เอฟ ห้า ซี ด้านหลังไกลๆอยากอยากเพื่อนคุมให้อยู่
น่าน่าจะโดนละ ไม่
เฮ้ยแฟนมันน่าจะหมดแล้วว่ะไอ้เฮียเนี่ย
บายบาย
เอ้ยเรียบร้อยดิเอ้
คิดเข้าไอ้เหี้ยแต่ปล่อยแล้วกัน
ย
กลับบ้านมากลับบ้านไป
กลับบ้านแล้ว
ตัวเอยิงเอยิง
กดเจทิ้งดิกดเจทิ้งดิ
วาย
โอ้
ใจไม่แข็งพอ
คือเครื่องอะไรวะ เอฟ ห้าอ๋อ
ไม่ไม่ไม่
เอฟ ห้า ซี เออ
อ้าวล่วงสวย
อย่าเฮดออนอย่าเฮดออนมันนะ
ไม่อย่าท้ากูเดี๋ยวกูทำ
กูกำลังจะทำเลยเมฆ
ฮอกทู
ล็อกไม่ปล่อยอะเด็
โอ้ยไม่มีทางที่มึงจะ turn ทันกูหรอก บอกให้
ฮอกทูรอบ
สักได้เอ้ยสวยมากสัก เอฟ ห้าขวาสองลำเลยมาลิกตัวสัก
เอาวะเฮ้ยเอาวะเอาวะ
เอาดิ
ไปไปด้วยกู
ไม่ได้แล้วตัวสักเธอเลย
ไม่ยากว่ะ
กูตลบหลังให้
เฮ้ยโอ้ยโคตรสวย พอทู
ยิงเลยเหรอ
นี่ไง
สวยดูหลังให้อยู่ดูหลังให้อยู่ดูหลังกับหัวให้อยู่
สวย
สักไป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 
โอเครับทราบรับทราบ
เจ สามเจ็ดกำลังมาแจมระวังด้วย
เอฟ ห้าฮันโซกำลังมาฆ่ามึงแล้วสัก
ยาวอยู่
ไม่ได้ใกล้เกินยิงได้
ได้
อุ้ยสวยแล้วสักเชี่ย
ครับ
อุ้ย
อุ้ยสวยมาก
สวยครับ
เอาเอาดีกว่าเอาที่ดีกว่า
พยายามอยู่
สาม
เปาะ
สวย
เฮ้ยเอาอะยิงตัวสักกัน
เฮียละ
ตัวสักทอร์นาโด ตัวสักอย่าให้มันจอดสนิทเร็วเร็วเร็วอย่าให้มันจอดสนิทมันจอดสนิทมันกดเจได้ โอ้ยอย่างงี้ไม่โดนตัวสัก
อ่ะเลย
ปืนก่อนปืนก่อนปืนก่อนซีเจซีเจ
เอาอีกตัวอีกตัว
เอ้ยสวย นี่นี่นี่ทอร์นาโดกดเจทอร์นาโดกดเจออกทอร์นาโดมันกดเจ
โอเคโอเคโอเค
หนีก่อนหนีก่อน
ระวัง
ต้องรอมัน take off ก่อนเมฆมันจะกดเจเล่น
สามรั้วน่ะ มึง
ก็มันเดี๋ยวไปกดเออ
มึงต้องเข้าจากด้านข้าง
take off ใช่ใช่ทอร์นาโดทอร์นาโด take off จริง
บินบินตามแม่น้ำไป
take จริงไม่จริงนัง
อะไรก็ได้อะไรก็ได้
missile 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 missile
ฟ็อกทู
สวยอย่างนี้แหละ
ได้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 
อย่างนี้แหละ
ไม่รอดเหรอ
โอ้ย
เอ้า
รอดมันแฟร์มันแฟร์
อ่ะ The Old Way Classic
อุ้ย
เฮ้ยมันทิ้งระเบิดใส่มึงอะ
คิดเข้าไปแล้วคิดเข้าไปแล้วลวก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 ซื้อหมดแล้วซื้อหมดแล้วเฮียอันสาม
หันออกดิหันออกดิแล้วก็ลงดิน
มันเรามันกลับมาแล้วมันล็อกมึงแล้ว
โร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 
บาย
โอ้ย
ใช่
เรียบร้อย
ไม่ไม่ตายอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเพชรมินเฮ้ยเฮ้ย
เอาใส่ตะมิน บุ้มบุ้ม
เอ้ย
เออคุ้ม
เอาคือ ยังไม่ได้จริงเหรอ เออ
สวย
ครับนะ ยี่สามเอลดีหักใส่มึง
เอ็มดี
ฮอกทู
สอดได้ปะ
เชี่ยจะได้ของมึงตามมึง
โอ้
โคตรเหี้ยเลยอ่ะ
มีคนซ้ำไม่ด้วย <laughs> โดนสับ
ต้องสั่งทำไมทำอย่างนี้เพื่อน ทำไม
กูไม่เข้าใจกูไม่เข้าใจ